มาดูกันที่อีกหนึ่งคู่นะฮะคุณนาตาลีแล้วก็คุณฟลุคเกริกพลนั่นเองเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วสำหรับพิธีวิวาห์นะครับคือก่อนหน้านี้จริงๆทั้งคู่ก็มี
อืม
plan แต่ว่าต้องเลื่อนกันมาเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 นะครับจนตอนนี้ลูกสาวอย่างน้องนาตาชาเนี่ยใกล้ 3 ขวบแล้วนะครับก็ก่อนหน้านี้เป็นโควิดไงก็คือหมายถึงว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานก็ยังไม่เสร็จนะครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะ
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะเกือบพูดได้เต็มปากว่าเกือบ 100% เหมือนกันนะครับโชคดีที่แบ่งดูแลในส่วนต่างๆของการจัดงานนะครับชัดเจนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะได้ไม่ทะเลาะกันหลายๆคู่ทะเลาะกันตรงนี้แหละ
ค่ะ อืม แบบฉันจะเอาอย่างนี้เธอเอาอย่างนั้น
การจัดงาน ฉันอยากได้สีชมพูเจ้าบ่าวอยากได้สีแบบออกน้ำตาลอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกันได้นะครับแต่ว่าข่าวลือที่เมาส์ว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องอาชิเขา
สีเขียว เออ
return รักกับมิย่าลูกสาวของคุณพีททองเจือ
พีททองเจือใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันนะครับคือเขาก็บอกว่าได้รับรู้มาจากคนอื่นบ้างแต่ยังไม่ได้รับการ confirm จากปากของลูกชายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกชายรักใครคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็รักด้วยเหมือนกันอยากให้ลูกได้เรียนรู้การใช้ชีวิตมีสมหวังมีผิดหวังพร้อมที่จะ
อืม
support เสมอ
เปลี่ยน detail อาหารอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่จองไว้ก็ไม่ว่างแล้วถูกไหม
เปลี่ยน detail แต่ที่เพิ่มเติมคือนาตาชา
อะไรอย่างเงี้ย น้องลีเขาก็จะเตรียมพวกแบบธีมทั้งหลาย ผมก็จะดูแลเรื่องอาหาร
เป็นสิ่งที่เขาถนัดนอกนั้นคือลีทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่างผมไม่ทำอะไรเลยเขาไม่ได้บอกผม
เราไม่รู้อะไรเลยดีกว่า อันนี้เราต้องถามเด็กแล้วล่ะ
เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้ เราอาจจะรู้เราอาจจะเห็นแต่เรายังไม่รู้
เห็นจากไหนเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเราไม่ได้เจอตัวน้องอะไรอย่างนั้น แต่ว่ามีคนมาถามเยอะ
มีคนมาถามเยอะมีเพื่อนส่งรูปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอาชีไม่ค่อยเล่าอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากให้เขาโตด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยก็อยากจะปล่อยให้เขาคิดและตัดสินใจเอง เนาะรักเอง เฮิร์ตเองเจ็บเองมีความสุขเอง มันก็ต้องเรียนรู้กันไป